สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูเทพนิยายนะคะสำหรับ episode นี้แน่นอนว่าเราจะพูดถึงตำนานรักผนึกสวรรค์นะคะ ก็พล็อตใหม่ของทางซีรีส์ทีวีเรื่องนี้นะคะตำนานรักผนึกสวรรค์บางช่วงก็รู้สึกรำคาญมากเลยค่ะ คือรำคาญความที่มีบทของฮวาซูนะคะยายนกยูงเนี่ยเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เป็นเรื่องราวที่นางช่วยพ่อของนาง ซึ่งพ่อของนางนั้นร่วมมือกับทางด้านชิงหลินนะคะ ซึ่งก็เป็นตัวโกงสุดๆ แล้วก็มาใส่ร้ายนะคะ นางเอกของพวกเราก็คืออาอินค่ะ แล้วก็มุ่งเป้าไปที่จะเอาชีวิตของอาอินนะคะ ทุกที่เลยอ่ะ โอ้มันเป็นอะไรมากไหมยายนี่ <laughs> บางทีก็รู้สึกดูแล้วก็หมั่นไส้สุดๆนะคะ แต่ถามว่าดูไหมดูค่ะ ก็ให้กำลังใจทุกๆคนนะคะ โดยเฉพาะน้องเจ้าลู่ซือของพวกเรานะคะ แล้วในที่สุดนะคะ ก็ได้เห็นฉากที่อาอินของพวกเรานั้นสูญเสียจิตวิญญาณของนางไปนะคะ ก็คือเรียกได้ว่าตายค่ะ อาอินตายนะคะ และสิ่งที่น่ารำคาญยิ่งกว่านั้นก็คือ โอ้ยพระเอกนะคะ บท <laughs> ไม่ได้ว่าน้องหวังอันอี้นะคะ ว่าบทค่ะก็รู้อย่างชัดเจนแล้วว่าเป็นแบบฮวาซูเป็นผู้ที่มีจิตใจที่โหดร้ายเป็นคนทำนะคะ แต่เขานั้นก็ยังมา เขาเรียกอะไรอ่ะ มาคิดถึงว่าเขาเคยเป็นหนี้บุญคุณค่ะ จริงๆแล้วเนี่ยไปโอ้โหบ้าบอเนาะไปคิดอะไรแบบนั้นเนาะจริงๆแล้วน่าจะจัดการไปเลยนะคะ เป็นเทพที่น่าหยุมหัวมากๆในบางฉากบางตอนนะคะสำหรับตัวละครที่เราเห็นน่ะนะคะ ในตัวของความเป็นหยวนฉี่นะคะ เอาเป็นว่านะคะเขานั้นก็ยังปล่อยให้ฮวาซูมีชีวิตที่โคตรจะดีนะคะ โอ้ยเบื่อมันนะคะฮวาซูทีนี้ค่ะเราได้เห็นแล้วเนาะตั้งแต่ที่หัวซูหรือว่าฮวาซูของแอดหวานเนี่ยได้รู้ว่าทางด้านพระเอกนะคะ จริงๆแล้วก็คือเป็นบุตรของซางกู่แล้วก็ไปเจียอะไรแบบนี้อ๋อในเรื่องก็คืออีเหอนะคะเผื่อหลายๆท่านดูแต่ละครกันนะคะอีเหอนะคะกับไปซือใช่ไหมก็พยายามที่ ทางด้านหัวฮวาซูค่ะก็พยายามที่จะทำให้พระเอกของพวกเรานั้นพอใจแล้วก็หันมามองนางในทุกๆด้านเลยนะคะ ซึ่งจุดที่น่ารำคาญก็คือแหม หยวนฉี่ก็ไม่พูดไม่จาค่ะ ปฏิเสธบ้างก็ได้ทำให้มันหน้าแบบหน้าชาอะไรบ้างก็ได้นะคะ แต่ว่าสิ่งที่เราเห็นก็คือ พระเอกของพวกเราก็ฟังไปเฉยๆไม่ได้ปฏิเสธคำเยินยอ ยกยอปอปั้นคำประจบประแจงของฮวาซูเลยนะคะคือมันมีความรู้สึกว่าเฮ้ยแบบจัดการนางนี่หน่อยเถอะนะคะเราดูไปเราก็มีความรู้สึกเหมือนกับเป็นการดูละครที่ค่อนข้างจะอดทนนะคะในจุดที่ได้เจอบทบาทของนางฮวาซูนะคะซึ่งจุดที่หวานบอกว่ามันน่ารำคาญก็หมายความว่าทางด้านหยวนฉี่ไม่ได้แสดงอาการที่แบบรังเกียจฮวาซูมากนักอยากให้แสดงอาการน่ะเพื่อนๆแต่ก็เข้าใจเนาะว่าเทพเจ้าเนาะก็ต้องมีความแตกต่างใช่ไหมแต่ในเมื่อรู้แล้วว่าคนเนี้ยฮวาซูเป็นคนที่เจ้าเล่ห์มากๆโหดร้ายขนาดนี้แล้วพฤติกรรมที่เขาทำกับอาอินนั้นนะคะในละครคือปูมาให้แบบคือปูมาให้เห็นแล้วว่าพวกเขามีความผูกพันกันสุดๆเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่ฮวาซูทำคือทำให้เขานั้นเข้าใจอาอินผิดแล้วก็อาอินก็เข้าใจเขาผิดนะคะณจุดเนี้ยทางด้านของพระเอกของพวกเราไม่ควรจะนิ่งเฉยค่ะควรจะแสดงอะไรสักอย่างหนึ่งอาการอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งนะคะแล้วก็เรื่องราวในละครนะคะก็มักจะทำให้ในส่วนของตัวของบทของพระเอกนะคะมักจะเข้าใจว่าความสัมพันธ์ระหว่างอาอินกับหงอี้เนี่ยคือจะเห็นแล้วมีความทอดถอนใจอยู่ตลอดเวลาสำหรับตัวของพระเอกนะคะซึ่งเขานั้นก็คิดของเขาไปเรื่อยๆทำคนเดียวคิดคนเดียวว่าทุกสิ่งที่เขากำลังทำอยู่เนี่ยเขาทำไปเพื่อความสุขแล้วก็ประโยชน์ของอาอินทั้งนั้นเลยนะคะแต่จริงๆแล้วนะจุดนี้มันทำให้ตัวของพระเอกกับอาอินของพวกเราเนี่ยได้แบบออกห่างจากกันไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆเลยเนาะมันก็รู้สึกแบบ มันเข้าใจอ่ะมันเพิ่งครึ่งเรื่องอ่ะเราก็ดูไปเรื่อยๆก็ถือว่าพล็อตเรื่องนะคะในละครก็เดินไปได้อย่างรวดเร็วเช่นเดียวกันนะคะแล้วจุดของการลำดับเรื่องราวที่เราเห็นในละครนะคะมันก็จะเปลี่ยนไปเยอะมากนะคะจากตัวที่เป็นนิยายต้นฉบับนะคะก็คือเพื่อชดเชยความผิดพลาดนะคะของอาอินอะไรแบบนี้ก็เลยมีการรีบเหมือนกับแก่นนะคะกลั่นยาออกมาซึ่งก็เหมือนกับใช้พลังวิญญาณที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นจิตวิญญาณปฐมภูมินะคะเอามาทำยาเพื่อที่จะช่วยอาอินของพวกเราค่ะแต่อย่างไรก็ตามนะคะก็ช่วยไม่ได้อยู่ดีนะคะคือหลังจากนั้นนะคะจุดที่ได้รับความช่วยเหลือจากมังกรไฟ3หัวนะคะท่านซานเหออะไรตรงนี้มีค่ะก็ประสบความสำเร็จในการกลั่นยาอายุวัฒนะที่ยืดอายุได้นะคะแต่ถึงขั้นนั้นค่ะเนื่องจากว่าอาอินนั้นปล่อยหงอี้ไปนะคะทางด้านของพระเอกของพวกเราก็รู้ว่าอาอินนั้นทำไปด้วยความไร้เดียงสาแล้วก็เชื่อว่าหงอี้นั้นไม่ใช่แน่ๆค่ะแต่ว่านะคะตัวของพระเอกนั้นน่ะก็คือถูกฮวาซูนั้นกดดันเขาอย่างมากเลยนะคะดังนั้นแล้วเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้องออกบทลงโทษอาอินขึ้นมานะคะนั่นก็คือการถอดกระดูกเซียนของอาอินด้วยแล้วก็ลบชื่อออกไปจากพิภพเซียนณจุดนี้นะคะแต่ว่าณจุดนั้นนะคะนายฮวาซูเนี่ยก็ใช้ เหตุในตอนที่พระเอกของพวกเราไม่อยู่ในอาณาจักรสวรรค์นะคะ แล้วก็ไปฟอร์มทีมกับเหล่าบรรดาขุนนางของวังสวรรค์คนอื่นๆ ประมาณว่าได้รับการถ่ายทอดคำสั่งนะคะของทางหยวนฉีแล้วว่าต้องประหารชีวิตทางด้านอาอินนั้นล่วงหน้านะคะ ก็คือเหมือนกับว่าพระเอกของพวกเราไม่อยู่ค่ะ ซึ่งณจุดนี้นะคะ พวกเรานั้นก็รู้สึกเศร้าใจไปกับอาอินด้วยนะคะ ที่นางก็ เป็นคำสั่งของหยวนฉีเลยเหรอนะคะ แล้วนางก็ถูกลงโทษด้วยแบบสายฟ้ากำลังจะตายนะคะ เพราะอาอินก็ไม่ได้แข็งแรงอะไรเท่าไหร่นะคะ อย่างไรก็ตามหลังจากที่ทางด้านของ คูชิงพระเอกของพวกเรากลับมานะคะ เขานั้นในละครก็ให้มาลงโทษอาอินนะคะ ด้วยสายฟ้าอีกอันหนึ่ง ซึ่งณจุดนี้มันก็เลยทำให้นะคะกระบี่คือกระบี่เป็นกระบี่หยวนเซินเป็นตัวที่ดึงสายฟ้าค่ะ ก็ทำให้ฟาดนะคะ ทีเดียวก็ทำให้อาอินถูกกำจัดทันทีนะคะ ซึ่งรายละเอียดณจุดนี้นะคะ ถ้าจะพูดถึงว่าเขาดัดแปลงไปเยอะไหมนะคะ มันก็ดัดแปลงเยอะนะในรายละเอียดนะคะ แต่ถ้าถามว่าถ้าเป็น main idea ของมันก็คือเป็นพล็อตเรื่องหลักเป็นไฮไลท์เนี่ยมันก็คือคล้ายกัน นั่นก็คือนางเอกของพวกเราจะต้องตายด้วยฤทธิ์ของกระบี่หยวนเซินนะคะ แต่ว่าต้องไม่ใช่การแทงแน่นอนเพื่อนๆ ต้องเป็นการดึงสายฟ้านะคะ ไม่เหมือนว่าจะมีเพื่อนบางท่านนะคะ ที่มาคอมเมนต์บน YouTube แล้วถามว่าแอดวาน spoil หน่อยฉากที่พระเอกแทงอาอินตาย เฮ้ยมันเราก็งงก็ถามไปว่าในละครเหรอแทง <laughs> ในละครแทงเหรอ เพราะว่าในนิยายไม่ได้แทงอะสิ ในนิยายนั้นเป็นความแบบเข้าใจผิดนะคะของพระเอกของพวกเราประมาณว่าความแข็งแกร่งของกระบี่หยวนเซินเนี่ยแค่ใช้ออกมาเนี่ยคืออาอินเนี่ยก็ตายแล้ว เพราะว่าพระเอกนั้นก็ไม่รู้ว่าอาอินโดนมาแล้ว 6 สายนะคะ ทีนี้สำหรับในละครนะคะ มันก็จะมาในแนวแนวคล้ายๆกันแต่รายละเอียดนะคะ กี่สายอะไรยังไงเนี่ยต่างกันนะคะ แล้วก็วิธีการเรียงลำดับไทม์ไลน์ของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นก็มีความเปลี่ยนไปนะคะ แต่ถามว่ามีความพยายามในการ mix and match แล้วก็การพยายามจะกลับมาให้เดินเรื่องตามนิยายไหมก็เห็นนะ เห็นถึงความพยายามของทีมงานนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะได้เห็นค่ะความช่วยเหลือของชิวเหยียนนะคะ ที่พยายามรวบรวมนะคะ วิญญาณของอาอินนะคะ ภูตวารีดวงเนี้ยเอาไว้ให้ได้ค่ะ แล้วณจุดนี้นะคะก็เอาไอ้ดวงวิญญาณที่รวบรวมเอาไว้ได้นะคะ ก็ช่วยให้อาอินนั้นมีประสบการณ์ในการเวียนว่ายตายเกิดนะคะ ก็ตอนแรกเนี่ยยังไม่ได้ไปเลยในตอนที่จิตวิญญาณของอาอินเสียชีวิตอะไรเอ้ยต้องเรียกว่าอะไรดีอาอินเสียชีวิตนะคะ ก็วิญญาณยังไม่ได้ไปเกิดเลยนะคะ ก็ชิวเหยียนนั้นในนิยายก็คือต้องให้อาอินเนี่ยพักรวมตัวกันก่อนค่ะ รวมตัววิญญาณก่อนนะคะ หลังจากรวมวิญญาณได้แล้วถึงจะค่อยๆเริ่มนะคะ ไป เวียนว่ายตายเกิดนั่นเองนะคะแล้วก็การเวียนว่ายตายเกิดแต่ละครั้งถึงแม้ว่าอายุจะสั้นนะคะ27 ครั้งมันก็สามารถจะรวบรวมความแข็งแกร่งของจิตวิญญาณของอาอินขึ้นมาได้เรื่อยๆนะคะแล้วในที่สุดแล้วนะคะก็เข้าสู่ถึงขั้นกึ่งนะคะ demigod นะคะเพื่อนๆแล้วก็กลับมา รวมนะคะกับจิตวิญญาณส่วนอื่นๆก็เป็นเฟิงอินที่มาพร้อมกับความทรงจำของภาคอาอินแล้วก็ความทรงจำของตอนที่นางนั้นนะคะแบบถูกรบกวนการนิพพานนั่นเองค่ะแล้วก็ทางด้านเฟิงอินนั้นกลับมามีความเหมือนกับแบบจำได้ทุกอย่างแล้วก็รู้ด้วยว่าต้นเหตุนั้นนะคะที่ทำให้นางเป็นแบบนี้ต้องก็คือฮวาซูนั่นเองนะคะในจุดที่เป็นชาติสุดท้ายนะคะก็มีความขำๆอยู่เนาะชิวเหยียนนะก็เหมือนจะโบกๆนะคะ <laughs> โบกๆเหมือนใช้คำว่าโบกหรือเตะดีนะคะให้อาอินของพวกเราเนี่ยนะคะออกจากสะพานไนเหอแล้วก็กลับมาโดยตรงเป็นร่างของเฟิงอินใหม่อีกครั้งเลยนะคะณฉากนี้ก็ดูน่ารักดีนะคะแล้วก็ร่างกายของเฟิงอินนั้นก็เกิดขึ้นมาใหม่นะคะเป็นเจ้าลู่ซือในเวอร์ชันนะคะโอ้โหเวอร์ชันที่เสื้อผ้าสวยงามมากนะคะแดงแป๊ดมาเลยนะคะ <laughs> น่ารักดีค่ะก็หลังจากนั้นนะคะก็กลับเข้าสู่3อาณาจักรนะคะอย่างเป็นทางการค่ะซึ่งอันที่จริงแล้วนะคะนางนั้นก็เรียกได้ว่าเป็นว่าที่โดยกำเนิดอยู่แล้วว่าที่จักรพรรดินีของเผ่าฟีนิกซ์นะคะตระกูลเฟิงแล้วก็จริงๆแล้วนะคะก็เป็นตัวเต็งนะคะตัวเต็งของผู้ที่จะได้เป็นจักรพรรดิสวรรค์อีกด้วยนะคะดังนั้นแล้วนะคะสถานะของนางนั้นไม่มีใครเทียบได้อยู่แล้วในวังสวรรค์ค่ะโดยเฉพาะเหล่าขุนนางของสวรรค์นั้นก็ต้องอยู่ต่ำกว่าเฟิงอินอยู่แล้วนะคะณจุดนี้ก็ทำให้ฮวาซูต้องไปอยู่ด้านล่างนะคะตามตำแหน่งอ่ะก็อยู่ด้านล่างของในท้องพระโรงส่วนเฟิงอินนั้นก็ได้นั่งนะคะนั่งอยู่ด้านข้างๆเลยค่ะนั่งอยู่ด้านบนนะคะเพื่อนๆซึ่งถ้าจะจัดนะคะถ้าจะจัดที่นั่งเนี่ยก็คือเฟิงอินก็จะอยู่ต่ำกว่าหยวนฉี่มา1ขั้นนะคะในจุดของที่นั่งเนาะแต่เดี๋ยวในละครทีวีหวานยังไม่ได้เห็นยังไม่ได้สังเกตนะคะว่าเขาจัดที่นั่งอย่างไรก็ไม่แน่อาจจะจัดให้เป็นซ้ายขวาเลยก็ได้แต่ว่าตามหลักของความยิ่งใหญ่แล้วนะคะหยวนฉี่นั้นจะต้องนั่งข้างบนนะเพื่อนๆนั่งอยู่ข้างบนเขาเป็นสัจเทพนะคะเขาเป็นทายาทด้วยอ่ะทายาทของเทพเจ้าโบราณนะคะซางกู่อะไรเงี้ยซางกู่กับทางไปเจียแล้วเขาตัวร่างเขาเองก็เป็นสัจเทพที่มีหุ่นตุนอยู่แล้วในร่างกายพร้อมนะคะในชีวิตนี้นะคะเฟิงอินกลับมานี่เรียกได้ว่ามาพร้อมกับความโอ้โหความเชิดค่ะไม่ให้อภัยหยวนฉี่นะคะ <laughs> ไม่ให้อภัยหยวนฉี่ค่ะแล้วนอกจากนี้แล้วก็ฮวาซูนั้นก็ไม่ได้อยากจะเคารพเฟิงอินนะคะแต่ว่าเฟิงอินนั้นมีความทรงจำเกี่ยวกับชาติก่อนมาเพราะฉะนั้นฮวาซูตัวดีนักนะคะก็ต้องจัดการค่ะแค้นนี้ต้องชำระนะคะ ดังนั้นเนี่ยเฟิงอินของพวกเรานะคะก็บอกฮวาซูโดยตรงเลยว่าไอ้นกฟีนิกซ์เนี่ยเป็นราชาแห่งนกอยู่แล้วนี้เน้นไปนะคะเพราะว่าฮวาซูมันอยู่เผ่านกยูงไงนางเอกของพวกเราเลยเน้นไปว่ายังไงเนี่ยไอ้ตระกูลเฟิงนะคะของนางเนี่ยเผ่าหงเพลิงเนี่ยก็เป็นราชาแห่งนกอยู่แล้วแล้วก็ต้องยอมรับนางเพราะฉะนั้นต้องบูชานะคะก็บังคับให้ฮวาซูนั้นคุกเข่าลงแล้วก็แบบคารวะนางให้ได้นะคะเพราะนางนั้นคือจักรพรรดิฟีนิกซ์ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะในนิยายต้นฉบับเนี่ยก็คือฐานะของเฟิงอินเนี่ยนางนั้นมีฐานะของความเป็นเทพเจ้ามาด้วยนะคะเพราะว่านางถูกสร้างโดยท่านเทพบรรพกาลชิงเทียนนะคะก็อย่างที่หวานเคยเล่าไปว่าในตำนานนะคะที่ผ่านมาตลอดกาลเลยเนี่ยไม่เคยที่จะมีจักรพรรดินีของเผ่าฟีนิกซ์เกิดขึ้นมาแบบสายเลือดโดยตรงเนี่ย2คนเนี่ยไม่มีนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทุกครั้งเนี่ยในทุกๆที่มีการนิพพานจะมีแค่ตัวเดียวเท่านั้นจะมีฟีนิกซ์อยู่แค่ตัวเดียวแต่ว่าในกรณีของเฟิงอินนี้เป็นกรณีพิเศษนะคะก็คือท่านเทพบรรพกาลชิงเทียนก็จัดสรรมานั่นเองก็เลยกลายเป็นว่ามีจักรพรรดินีนะคะของเผ่าฟีนิกซ์เกิดขึ้นมาพร้อมๆกันเนี่ย2คนค่ะก็ณจุดนี้นะคะฐานะของเฟิงอินนั้นไม่ใช่ธรรมดาเลยนะคะมีความเหนือกว่าแล้วก็สูงกว่าฮวาซูมากๆเลยค่ะแล้วฮวาซูเนี่ยมันกล้ามาดูหมิ่นเฟิงอินของพวกเรานะคะเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องจัดการให้อยู่หมัดค่ะซึ่งเฟิงอินนั้นสามารถทำได้นะคะเดี๋ยวเราก็คงจะได้เห็นฉากที่เขาเรียกว่าอะไรใน part ของเฟิงอินกับฮวาซูพวกเราจะรู้สึกสะใจมากแต่พอเวลาที่ใน part ของเฟิงอินกับหยวนฉี่นะคะเราก็จะมีความรู้สึกว่าเฟิงอิน you เข้าใจผิดหยวนฉี่ <laughs> มันก็จะมีความหนึบๆของพวกเราไปนะคะไม่เป็นไรค่ะมันเป็นรสชาตินะคะณจุดนี้มันก็เป็นไฮไลท์ในนิยายด้วยนะคะซึ่งมันก็มาในละครเช่นเดียวกันก็อย่างที่หวานบอกว่าโอเคคนที่เขาดัดแปลงบทละครก็มีความพยายามที่จะ ไปทางโน้นทางนี้แต่ก็ยังคงยึดไฮไลท์นะคะบางจุดเอาไว้แล้วก็การเรียงลำดับไม่จำเป็นต้องเรียงเหมือนในนิยายแต่ก็มันก็มา <laughs> ไอฉากนั้นมันก็มาแต่ว่ามันมาไม่แบบเรียงเป็นไทม์ไลน์เหมือนในนิยายอะไรประมาณนั้นนะคะเราก็ดูกันให้มีความสุขแล้วกันค่ะเอาละค่ะณจุดนี้นะคะเรื่องมันเดินเร็วนะหวานว่าเดี๋ยวฮวาซูนี่ก็จะต้องโดนกดดันนะคะแล้วก็โดนจัดการโดยเฟิงอินของพวกเรารวมทั้งหยวนฉี่ด้วยนะคะเพราะว่าเฟิงอินนั้นไม่ให้อภัยหยวนฉี่ค่ะเป็นความตั้งใจของนางอยู่แล้วนะคะ โอ้ยหนึบๆอีกแล้วค่ะเอาละค่ะมีความสุขกันมากๆแล้วก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ